ขายตอนนี้ขึ้นมา 50% เลยนะครับ ต้องเร่งสร้างบ้านเพื่อให้ส่งมอบให้กับลูกค้าได้ทันตามเวลานะครับ ครับ สวัสดีครับ ผมอำนาจ ประจงใสนะครับ ตอนนี้ผมทำธุรกิจเกี่ยวกับการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับ หลังจากที่ว่าเราได้ไปอบรมนะครับทำให้ตัวผลิตภัณฑ์เราเนี่ยมีความต้องการของลูกค้าเยอะมากครับ ตอนนี้การขายเราสร้างจุดเด่นและจุดแตกต่างในผลิตภัณฑ์เนี่ยทำให้ลูกค้าตอนนี้เข้ามาจองบ้านไปแล้วเยอะมากครับ ลูกค้าเห็นแล้วก็คือเขาชอบเลยทำให้ตัวผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์กับตัวลูกค้านะครับ ยอดขายตอนนี้ขึ้นมา 50% เลยนะครับ ต้องเร่งสร้างบ้านเพื่อให้ส่งมอบให้กับลูกค้าได้ทันตามเวลานะครับ ผมต้องขอบคุณจากการอบรมในครั้งนี้นะครับ ผมก็ได้ประโยชน์มากมาย แล้วก็นำมาประยุกต์ในการใช้งานจริงๆนะครับ ตอนนี้ activity ต่างๆที่เกิดขึ้นก็จากการอบรมของอาจารย์ฟูจินะครับ ที่อบรมให้ทำให้ลูกศิษย์คนนี้ได้มีความรู้มากขึ้น แล้วก็ทำผลิตภัณฑ์ได้ออกมาตอบโจทย์ลูกค้านะครับ ต้องขอขอบคุณครับ อาจารย์ฟูจิครับ ครับ สวัสดีครับ